สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับช่อง WatLove กันอีกแล้วนะครับ เราห่างหายไป สองสาม วันเลยนะครับ นี่ครับ เราก็มากลับมากับรถ บรรทุกนะครับ นี่บรรทุกใหญ่บรรทุกเล็กรถเกรดแม็คโครนะครับกำลังเตรียมจะทำงานกันนะครับ โอ้เจ้า รถตักก็ยกสูงเลยนะครับ เตรียมพร้อมที่จะวิ่งงานแล้วครับดูครับ โอ้ อ๋อ ครับผมนี่ เออชุบชุบชุบ เออเออ อ่า ปึ๊บนี่ ลองดูรถตักกันเลยนะครับ อ่า อือ อ่ารถบรรทุกก็ติดเครื่องรอครับนี่เกตเอาไปก่อนนะครับ อ่ารถบรรทุกก็ติดเครื่องรอแล้วครับ นี่ ครับผม อ่า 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 รถบรรทุกก็ไปแล้วครับถอย ถอยหลังถอยหลังทน เข็นได้ครับ ดูรถบรรทุกนะครับ อืม ติดแล้วครับนี่ โอ้ล้อฟรีติดแล้วครับอืม นะครับ อืม อืม อืมอ่า นะครับเป็นไงครับนี่ โอ้ ไปเลยครับอืม ปึ้งปึ้ง อ่า เดี๋ยว อี พี หน้าเราก็มาดูกันใหม่นะครับ ว่าจะเป็นยังไงเราจะลากรถยังไงกันครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ